มื้อนี้ได้มากราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปงค่ะ อยู่วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง หรือเรียกกันติดปากว่าวัดป่าใหญ่ค่ะ มีผู้คนมากมายหลากหลาย มากราบขอพรบ่เคยขาดสาย มื้อนี้เป็นวันมาฆบูชา ช่วงกลางคืนก็จะมีพิธีอยู่ในวัด ผู้ใดอยากจะมาเวียนเทียน มาร่วมงานก็เชิญได้นะคะ ส่วนช่วงกลางวันก็มีคนเข้ามามากมายก่ายกอง จนบ่สามารถถ่ายภาพด้านล่างให้เห็นนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ ถ่ายเป็นช่วงด้านบนนะคะ ให้ชื่นชมความงามของเพดานผนังค่ะ ภายในวิหารจะมีนิทรรศการนะคะ ซึ่งเป็นมหามงคลของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นนิทรรศการของวันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 ค่ะ บันทึกเป็นภาพประวัติศาสตร์ของวัดมหาวนารามพระอารามหลวง ประมวลภาพในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธียกฉัตรประดิษฐานเหนือพระเจ้าใหญ่อินแปงค่ะ จำได้ว่ามื้อนั้นทุกคนในจังหวัดอุบลราชธานีมีแต่ความปลาบปลื้มยินดี และได้มาร่วมรับเสด็จพระองค์ท่านอย่างหนาแน่นนะคะ ในพระวิหารก็จัดนิทรรศการไว้ให้แก่ประชาชนได้เข้ามาเบิ่งภาพที่ประทับใจ และมีข่าวของช่องทีวีนะคะ ได้ออกข่าวเกี่ยวกับพระองค์ท่านที่เสด็จมาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องประทับนะคะ เดินออกมาเรื่อยๆ ก็จะมีภาพต่างๆ ให้ชม เป็นวิหารที่มีความงดงามอย่างมากค่ะ คนในจังหวัดอุบลคิดว่าน่าจะ 100% นะคะ ได้เข้ามาเยี่ยมชม ได้เข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปง พระคู่บ้านคู่เมือง เพื่อให้เกิดเป็นความสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ งดงามมากค่ะ ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชม มาเที่ยว มากราบนมัสการหลวงพ่อได้นะคะ